พระเครื่องกล้าเมืองลบครับ
พระเครื่อง
นี่ครับได้หลวงพ่อกลวยมาครับ
ชื่อชื่อชื่อเจ้าของแผงกล้าเมืองลบ
กล้า ครับผมนี่มีหลวงพ่อกลวยครับ
อ๋อมีหลวงพ่อกลวย
แล้วก็หลวงปู่โต๊ะนี่หลวงพ่อกลวยครับ
วาง อ๋อ จะปล่อยหรืออยากจะบูชาพระที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ครับนี่ไงเดี๋ยว
ครับ
นี่ครับ
นี่นะ
พระล่วงสุโขทัยครับสำริดหน้าครับอือหือ
เอาอย่าง
อือหือ
นี่ครับแผงพระตามเบอร์โทรนี่เลยเนาะ
อ่าแล้วครับ
นะครับศูนย์เก้าห้าห้าสามเก้าสี่สี่ศูนย์สี่โอ้โหเลขดีมากเลยครับอะไร
ห้าห้ากับเก้า ห้าห้า กล้าเมืองลบครับ
กล้าเมืองลบ ครับคนนี้ครับ
มีทุกอย่างครับมีทุกอย่าง
มาตามงานอย่างนี้หรือว่าอยู่ถ้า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 ติดต่อที่บ้านบ้านอยู่ที่ไหนแผง
อยู่ร้านอยู่หลังโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลพุทธ
พุทธชินราช
ใช่ครับ
อ๋อเป็นคนพิษณุโลก
ครับผม
โอเคครับอันนี้คือคนพิษณุโลกครับแผงพระพิษณุโลกพิษณุโลกของเรานะท่านผู้ชมที่ดูช่องนาคบัวนี่ครับที่เห็นอยู่นี่
โอ้โห
ท่านสนใจองค์ไหนก็ติดต่อตามเบอร์โทรกับกล้า
เมืองลบ
เมืองลบนะครับทำไมต้องเมืองลบครับ
ก็เป็นฉายาครับ
อ๋อนึกว่ามาจากลพบุรี มีตระกูลมาจากทางโน้น
มีตระกูลมามีตระกูลมาจากทางนู้นครับโอ
อ๋อครับมีที่มาที่ไปครับกล้าเมืองลบ
้ สองสองเมืองครับสองเมืองเมืองลพบุรีกับเมืองสองแคว
อ๋อ ก็ก็เป็นเป็นเขยหรือว่าเป็นเป็นลูกหลาน
อ่ามาเป็นมาเป็นลูกหลาน
อ๋อมาแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ครับในกล้าเมืองลบมีตุมีองค์ไหนที่ที่จะแนะนำท่านผู้ชมในนี้
รุ่นแม่ครับผม
ที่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 
สมเด็จวัดระฆังครับ
ครับนี่ครับ
นี่ เขามาต่อแล้วพี่
อ๋อ
มาต่ออยู่แปดแสนไม่ขาย
ครับ
มาต่อแล้ว
อันนี้ถ้าถ้า ท่านผู้ชมดูช่องนี้อยู่ก็ติดต่อได้เลย
ใช่ครับ
เนี่ยจะ
แล้วก็นี่องค์หนึ่งครับนี่
ครับ
นี่ครับ องค์นี้ตีไว้เก้าแสนห้า
เก้าแสนห้า
ครับผม นี่ครับ
ครับกล้าเมืองลบนะครับ
ครับผม
แผงพระ พิษณุโลกอยู่หลังโรงพยาบาล
หลังโรงพยาบาลครับ
โรงพยาบาลพุทธชินราชของจังหวัดพิษณุโลกเรานี่เองครับท่านผู้ชม
แล้วก็กิ่งครับนี่กิ่งครับนี่กิ่ง
น่ามีกิ่งด้วย มีกิ่งอีก
นี่กิ่งสี่แสนสาม
สี่แสนสามสวยๆเลยครับนี่ฮะ
ครับผมโอ้โหสวยครับ
ติดต่อได้นะครับศูนย์เก้าห้า ห้าสามเก้า สี่สี่ศูนย์สี่ครับ
ครับผม
นี่ฮะตามเบอร์นี้กับกล้าเมืองลบ
ครับผม
แผงพระเซียนพระจังหวัดพิษณุโลกครับ ไม่แท้ไม่ค้าไม่ไม่ปล่อยไม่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 ทำ
ใช่ต้องดี
ต้องดีต้อง
ต้องดี
นี่คือเป็นฉายา
ใช่ครับหลวงปู่โต๊ะครับนี่หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะอ่า
แล้วก็ หลวงพ่อโต๊ะก็มีครับท่านผู้ชมนี่ฮะ
หลวงปู่โต๊ะครับเนี่ยเดิมๆแล้วครับ
หลวงปู่โต๊ะครับโอ้โห
องค์ละสี่แสนครับ
คมชัดเลยครับ
สี่แสนครับองค์ละสี่แสน
สวย สวย
แล้วหลวงพ่อกลวยก็มีนะครับหลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลวย
หลวงพ่อกลวยเนี่ยองค์ละแสนครับ
นี่ครับ
อือหือ
องค์ละแสน สนใจก็โทรถาม
ใช่ครับ
กล้าเมืองลบ
แล้วก็
เซียนพระ
สังกระจายนี่สังกระจายหลวงปู่บุญครับสังกระจาย
สังกระจายนี่สังกระจาย ครับ
วัดสุทัศน์นี่ครับ
วัดสุทัศน์ทั้งสององค์เลย
หลวงปู่บุญ องค์ละสองแสนครับ
องค์ละสองแสน
ครับผม
ถูกแพงถูกใจก็ติดต่อได้
อ่า
ศูนย์เก้าห้า
ครับผม
ห้าสามเก้า
สามเก้า สี่สี่ศูนย์สี่
สี่สี่ศูนย์สี่ ครับ นี่ครับติดต่อได้ตามนี้ครับแผงนี้ปกติจะตั้งอยู่ตรงนั้นประจำ
ใช่ครับ
โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกครับ
ใช่ครับ
โทษทีโทษที <laughs> เพราะว่าตากล้องอยู่บารกรรม
มีสมเด็จที่สวยอีกเยอะ
มีมีเยอะที่ที่
มีอีกเยอะครับ
ที่เราอ่า
นี่ องค์นี้ก็เหมือนกันครับ
ที่เราคัดหาเก็บไว้ใช่ไหม
นี่
ไว้แบ่งบูชาแบ่ง
องค์นี้ สามแสน
แบ่งกันไปเล่นไปอะไรเงี้ยนะครับ
ใช่ครับองค์นี้สามแสนครับ
องค์นี้สามแสน ครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ กับแผงพระ เช่าจำหน่าย กล้าเมืองลบ ศูนย์เก้าห้าห้าสามเก้าสี่สี่ศูนย์สี่ครับ
สี่ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับผม